หลวงปู่สังวาลย์ทอดสายตาพลางยิ้มบางๆ เหมือนเห็นแสงแดดใหม่สาดผ่านเมฆหมอกแห่งปัญหา เมืองไทยในช่วงเวลานี้ เหมือนคนยืนอยู่ริมฝั่งทะเลหลังฝนตกหนัก น้ำค่อยๆ ลดลง หาดทรายที่ถูกคลื่นซัดถูกเปิดเผยอีกครั้ง พื้นที่ที่เคยถูกบดบัง จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นให้เราได้เห็นทางเดินใหม่ๆ การฟื้นฟูจะไม่เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน แต่สัญญาณแห่งความเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มปรากฏให้เห็นในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ใจคนที่เหนื่อยล้าจะเริ่มเบาสบายขึ้น ความคิดที่มืดมนจะค่อยๆ เปิดรับแสง ความร่วมมือระหว่างผู้คนจะเพิ่มขึ้นเมื่อแต่ละคนเริ่มเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือกันและกันในชีวิตประจำวัน เศรษฐกิจที่เหมือนถูกปิดกั้นด้วยความไม่แน่นอน จะค่อยๆ มีช่อง